นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและติดตามนวัตกรรมเทคโนโลยีเครื่องยนต์ คงอาจจะเคยได้ยินคำว่า Water-cooled Exhaust Manifold ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักการตลาดที่ค่ายผู้ผลิตรถยนต์ใช้เป็นตัวการสำคัญให้กับเครื่องยนต์สันดาปภายในอีกครั้งหนึ่ง เทคโนโลยีที่ว่านี้ได้ถูกนำมาใช้อย่างจริงจังกับรถยนต์ส่วนบุคคลแล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่ายรถยนต์ใหญ่ยักษ์จากญี่ปุ่นอย่าง Honda รวมไปถึงค่ายรถยนต์ใหญ่ยักษ์ทางฝั่งยุโรป อย่างเช่น Volkswagen ก็ได้นำเอาเทคนิคนี้มาใช้เหมือนกัน เครื่องยนต์ที่มากับเทคโนโลยี เฮดเดอร์ แช่น้ำ จะมี เฮดเดอร์ ที่สั้นมากๆ เนื่องจากว่าความยาวของ เฮดเดอร์ ส่วนใหญ่นั้นถูกฝังไว้ในฝาสูบ และได้มีการนำน้ำหล่อเย็นมาไหลวน เพื่อช่วยแลกเปลี่ยนความร้อน แต่คำถามก็คือว่าการนำเอา เฮดเดอร์ ที่มีความร้อนสูงลงไปแช่น้ำหล่อเย็นที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเกือบสิบเท่าตัว มันจะส่งผลดีอย่างไร เครื่องยนต์จะร้อนขึ้น เฮดเดอร์ จะเย็นลง หรือมันจะเป็นอย่างไรกันแน่ หลักการทำงานและข้อได้เปรียบของการเอา เฮดเดอร์ แช่น้ำนั่นก็คือ หนึ่ง อัตราการสึกหรอของเครื่องยนต์ลดลง อัตราการสึกหรอมากที่สุดนั้นเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่ หรือพูดง่ายๆก็คือ ช่วงที่เครื่องยนต์เย็นนั่นเอง ในช่วงที่เริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นั้น น้ำมันเครื่องซึ่งมีหน้าที่หล่อลื่นชิ้นส่วนภายใน ยังไม่สามารถไหลวนไปยังชิ้นส่วนต่างๆได้อย่างครบถ้วน ทำให้ชิ้นส่วนภายในเกิดการเสียดสีกันโดยตรง เป็นผลให้เครื่องยนต์สึกหรอมากที่สุดในช่วงเวลานี้ สำหรับเฮดเดอร์แช่น้ำ เนื่องจากว่าน้ำยาหล่อเย็นได้สัมพันธ์กับเฮดเดอร์โดยตรง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอุณหภูมิของน้ำมันจะร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เครื่องยนต์เข้าใกล้อุณหภูมิทำงานได้เร็วขึ้น เมื่อเครื่องยนต์สามารถ warm up ได้เร็วขึ้น จะส่งผลให้น้ำมันเครื่องไหลลื่นเข้าไปสู่กระบวนการหล่อลื่นได้เร็วขึ้น เป็นผลให้ความเสียหายขณะสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่ๆ มีค่าสึกหรอลดลงนั่นเอง สอง ลดอุณหภูมิของไอเสียก่อนเข้าเทอร์ไบน์ และนี่ก็เป็นข้อได้เปรียบที่จะชัดเจนที่สุดสำหรับเทคโนโลยีนี้ เนื่องจากว่าน้ำที่ไหลวนอยู่รอบเฮดเดอร์นั้นจะช่วยทำให้อุณหภูมิของไอเสียลดลง เป็นผลให้ความเค้นทางความร้อนที่เกิดขึ้นกับโครงหลังมีค่าลดลง ช่วยยืดอายุการใช้งานของเทอร์ไบน์ให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้ว การที่ไอเสียมีอุณหภูมิที่เย็นลงนั้น ยังเป็นผลดีกับแคตตาไลติกหรือท่อแคท ซึ่งเป็นอุปกรณ์กรองมลพิษสำหรับเครื่องยนต์ โดยปกติแล้วจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่สามารถทนความร้อนได้สูงมากสักเท่าไหร่ ถ้าหากว่าไอเสียมันร้อนจนเกินไป อาจจะทำให้เกิดอาการแคทละลายได้ ซึ่งส่งผลให้แคตตาไลติกอุดตัน และทำให้เครื่องยนต์เสียสมรรถนะหรือแรงม้าไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เครื่องยนต์ที่มีระบบเฮดเดอร์แช่น้ำจะมีไอเสียที่เย็นกว่า ซึ่งเป็นการดี และเป็นการถนอมแคตตาไลติกอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ลดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบที่ค่อนข้างจะซับซ้อน ถึงหลักการทำงานของเครื่องยนต์สมัยใหม่ เครื่องยนต์ในปัจจุบันนี้จะมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวคัดกรองมลพิษไอเสีย หรือ Catalytic Converter หรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกกันว่า ท่อแคท ถ้าหากว่าไอเสียมีอุณหภูมิสูงมากเกิน เครื่องยนต์จะสั่งจ่ายน้ำมันให้มากขึ้น หรือที่เรียกกันว่าส่วนผสมหนา เพื่อระบายความร้อนให้กับท่อแคท เพื่อป้องกันไม่ให้มันละลายและเกิดอุดตันขึ้นนั่นเอง เนื่องจากว่าเทคโนโลยีเฮดเดอร์แช่น้ำทำให้ไอเสียมีอุณหภูมิที่เย็นลง เพราะฉะนั้นแล้วเครื่องยนต์ก็ไม่จำเป็นต้องฉีดน้ำมันเพิ่ม เพื่อรักษาอุณหภูมิของแคทอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้จึงทำให้อัตราการบริโภคน้ำมันของเครื่องยนต์ลดลงไปโดยปริยาย และทาง Volkswagen ก็ได้ออกมาอ้างว่าเทคโนโลยีเฮดเดอร์แช่น้ำนี้ทำให้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันเพิ่มได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ลดเวลาและต้นทุนการผลิต ประโยชน์ในข้อนี้จะเข้าไปที่ผู้ผลิตแบบเต็มๆ เนื่องจากว่า เฮดเดอร์ แช่น้ำแบบนี้มีขนาดกระทัดรัด ทำให้ลดเวลาการผลิต รวมไปถึงลดปริมาณของวัสดุที่ต้องนำมาขึ้นรูป ส่งผลให้ ลดต้นทุนการผลิตได้นั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ